สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้นะ
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนนหมายเลข2
จะพาน้องแยมนะไปกิน อะไรนะแหนมเนือง แหนมเนืองอยู่อุดรจ้าอยู่กุมภวาปี นี่เส้นทางเดินทางที่เราตอนนี้เราอยู่โนนสะอาดเนาะกำลังเดินทางที่จะไปกุมภวาปี
ต่อไปบนถนนหมายเลข2อีก13 กิโลเมตร
ระยะทางก็ประมาณ ห่างจากเขาสวนกวางก็ประมาณ25-26 กิโลนี่แหละ
อีก600 เมตรกลับรถ
จ้ะ อันนี้ใกล้จะถึงแล้วอยู่ตรงข้ามกับโรงงานน้ำตาลอยู่กุมภวาปีจ้ะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลข
นี่อันนี้ก็โรงงานน้ำตาลเพิ่นเด้อ บักใหญ่เลยฮอดแล้วก่อนอื่นก็นี่เข้าห้องน้ำซะก่อน เสร็จแล้วเราก็ย่างไปจ้ะโหเบิ่งร้านเพิ่นแม่ตกแต่งงามงามแหมเป็นตาอยู่คือหยังนี้ ไป แล้วเข้าไปข้างในแล้วเบิ่งด้วยว่าร้านเพิ่นมีหยังแด่ ไปแล้วโอ้ของฝากเต็มเลยของเด็กน้อยนี่มักคักนี่ ของฝากมีทั้งเส้น อะไรนะ ก๋วยจับยวนอย่างเงี้ยแหนมเนืองมีเบิดของฝากเด็กนุ่มเด็กน้อยมีเบิดอันนี้ก็เข้าไปข้างในร้านเขาแล้วเนาะ ข้างในร้านก็มีกาแฟมีหยังขายพร้อมอันนี้ก็คือแหนมเนืองที่เรา ตั้งใจมากินโดยเฉพาะเลยก่อนเปิดเทอมอันนี้น้ำลำไยจ้า นี่ อันนี้ สุดใหญ่เด้อ300 บาทคุ้มค่าอยู่เด้อแซ่บคัก กินเบิดเกลี้ยงเลยจ้ะ นี่ เบิ่งหน้าผู้กินเด้ออ้วนแซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาโลดกินเสร็จแล้วก็นอนอึ้งพึ่งโอ้ย นี่ <laughs> เบิ่งเอาโลดจ้าแซ่บบ่แซ่บ